สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับ วันนี้จะแปลกใจนะครับว่าทำไมผมนั่งอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ไปถ่ายที่ทุเรียนวันนี้ผมมีของเล่นมาให้ดูใหม่นะครับ นี่ เป็น ชุดตรวจสอบนะครับค่า pH ของดินนะครับพอดีทุเรียนที่สวนผมเนี่ย มันมีปัญหาอยู่หลายต้นนะครับ ผมก็ด้วยความที่อยากรู้นะครับ อยากรู้ก็เลยซื้อชุดตรวจสอบมาวัดความจริงอ่ะผมมีที่มันเป็นเหมือนลูกข่างไปทิ่มในดินอ่ะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเที่ยงตรงหรือเปล่านะซื้อมาก็ตัวละไม่กี่บาทเองตัวละ100-200กว่าบาท มันก็เลยไม่รู้ว่าเที่ยงตรงไหมนะครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์ความเที่ยงตรงสูงกว่านะครับที่ ฟังมานะฮะ ก็จะเป็นชุดตรวจสอบค่าความเป็นกรดด่างของดินนะครับ จากมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผม มาดูกันข้างในมีอะไรนะครับ ข้างในก็จะมีน้ำยาทดสอบเป็นน้ำยาทดสอบเบอร์ 4แล้วก็จะมีตัว ใส่ดินนะครับ แล้วก็ช้อนนะฮะ แล้วก็จะมี นี่ ค่าสีนะครับ บอกว่า เป็นกรดหรือเป็นด่างเป็นกลาง แล้วก็จะมีวิธีการเก็บดิน เก็บตัวอย่างดินนะครับอ่ะไปดูกัน ไปดูทุเรียนก่อนเลย ผมจะแบ่งออกเป็น3โซนนะครับ แบ่งออกเป็น3โซน โซนที่1เนี่ยผม ตามไม้ที่ผมชี้นี่นะ โซนที่1โซนที่2โซนที่3ทุเรียนมีอาการแตกต่างกัน นะครับ ดูตอนนี้ก่อน อันนี้จะเป็นลูกรังล้วน อันนี้คือลูกรังล้วนเลยนะครับ โคกนี้ นะครับลูกรังล้วนๆเลยนะครับ อันนี้ผมตัดใบไปนะครับ แล้วมันก็แตกใบอ่อนขึ้นมาเต็มเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะเก็บค่าดิน หลักการในการเก็บดินนะครับ ผมเท่าที่พอรู้มาก็คือ เก็บดินที่มันอยู่ในระดับความลึกของราก นะครับรากทุเรียนนะครับ เราก็จะเก็บอยู่ประมาณสักประมาณ3นิ้วถึง5นิ้วนะครับ เดี๋ยวลองดูตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ผมลอยคุยๆไปบ้างแล้วเห็นไหมครับ ผมจะเปิดดินออกอย่างนี้ ก็ยังไม่เจอรากทุเรียนนะ ดินเห็นเป็นลูกรังเห็นไหมลูกรังล้วนๆเลย นะครับ แล้วก็เอาล้วนๆไป หนึ่งจุด เก็บใส่ขันไว้ เหมือนมุมนี้นะครับ เรามาดูอีกต้นหนึ่งดูต้นนี้มั่ง สลับต้นนี้นะครับ ดูอาการต้นนี้เหลือง เล็ก ไม่ไปไหนอาการเหมือนขาดแมกนีเซียม นะครับ ไม่ไปไหนเลย นะฮะ ทรุดโทรมลงด้วยซ้ำไปนะครับ สภาพดิน อันนี้จะเป็นดินผสมลูกรังแต่หลักๆแล้วจะเป็นดินเหนียว นะครับ แล้วก็จะมีลูกรังผสมมีทรายผสมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าดินจะไปค่าดินจะเป็นยังไงเนาะขุดก่อน ตรงนี้ก็ได้ เอาไปปลายราก เห็นไหมฮะดินเขาก็ร่วนดีนะนี่เห็นไหม ชื้นนิดๆนะครับ ตรงไหนดีเนี่ย ยังชื้นอยู่นิดๆนะฮะ จะรวมกันไหมเนี่ย แยกไว้นะครับ กบกลับที่เดิม ต่อไปจะเป็นต้นนี้ นะครับต้นนี้ จะเป็นดินเหนียวนะครับผสมลูกรังเช่นกันนะครับแต่จะเป็นลูกรังคนละ คันรถกัน จะเป็นลูกรังตัวก่อนนะครับสภาพก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับทุเรียน2 ปี ได้เท่านี้นะครับ ก็ อาการของเขาก็คือเดี๋ยวดูใบที่แตกมาเหลือง นะครับใบเล็กเหลือง นะครับ ต้นก็ยังไม่ เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวหาจุดก่อน จะหาวิธีการ ไหนดี มือเดียวนะครับมือเดียวก็จะ ไม่ค่อยชัดหน่อยทนดูก่อนนะ อยากให้เห็นอยากให้เห็น โอ้อันนี้จะแน่นนะดินแน่นมากเลย เห็นไหม ดินจะแน่นมากเลย ก็จะลงไปสักนิดนึงนะครับนิดนึงเอาข้างล่าง กล้องสั่นหน่อยนะ นิดเดียวนะครับ ประมาณนี้แบ่งเป็น3กอง กองที่1กองที่2กองที่3นะ ไปลองดู อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมตัดกล้องก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาดินเนี่ยมาใส่ตัวนี้นะครับตัดกล้องก่อน มานะครับอันนี้ผมจะ ติดกล้องไว้ที่ตัวนะครับเพราะว่าไม่มีใครถ่ายให้นะครับไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านี่ก็จะเป็นโคกที่1นะครับโคกที่2โคกที่3นะฮะ เดี๋ยวลองสิเราก็ บอกว่านะครับเอาดินใส่ประมาณครึ่งหลุมนะครับแล้วก็หยดน้ำยาทดสอบความเป็นกรดด่างลงไปนะครับ จนดินอิ่มตัวแล้วเพิ่มลงไปอีก2หยด โอเค จนดินอิ่มตัวนะครับ ลองดูสิเป็นไงอันนี้โคกที่1เราเพิ่มไปอีก2หยด1 2นี่โคกที่2จนดินอิ่มตัวแล้วก็เพิ่มไปอีก2หยด1 2 นะครับอันนี้ เพิ่มมาอิ่มตัวแล้วก็เพิ่มไปอีก2หยด1 2แล้วเขาก็บอกว่าให้เอียงหลุมไปมาถ้าดินเหนียวเกาะกันเป็นก้อนให้ใช้ปลายช้อนเขี่ยเบาๆ อย่าให้น้ำยาขุ่น นะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำยาทำปฏิกิริยา แล้วก็จะเอียงไปเรื่อยๆเอียง ดูจากทรงสีแล้วนะครับ เห็นไหมเนี่ย คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็ไม่อยากตัดต่อเลยนะครับอยากให้เห็นทำไปพร้อมๆกัน นะครับ เท่าที่ดูด้วยตานะครับไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะฮะ อันนี้จะออกสีม่วงๆนะครับก็คือไปค่อนข้างด่างเลย นะครับดินจะด่าง ไม่มีสีเขียวเลยนะฮะ ม่วง ออกไปทางม่วงนะฮะ เขาบอกว่าทิ้งกี่นาทีมีไหมไม่มี นะครับ ทิ้งไว้1นาที นะครับอีกสัก30วินาทีก็แล้วกัน อีก30วินะอีกสัก15วิ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆ หลุมที่1นะครับอันนี้หลุมที่1นะไอ้โคกที่1โคกที่2โคกที่3นะครับ โอ้โหด่างมากๆเลยนะ ดินด่างมากนะครับอ่ะโอเค1นาทีละ อ่ะหลุมที่1ก่อน อันนี้นะ8นะครับอันนี้8 8นะ หลุมที่1ตรงนู้นนะฮะ8อันนี้จะหลุมที่2ออกโทนฟ้าๆหน่อย ประมาณน่าจะอยู่ประมาณกลางๆนะฮะ ผมเอียงเพื่อให้ดูเพื่อให้เห็นสี จะอยู่ประมาณ7นะครับ8หลุมที่2 7นะครับ หลุมที่3นะครับโคกสุดท้าย8นะครับ8เป๊ะเลย นะครับก็คือ8 7 8นะครับ ก็สะดวกดีนะก็สะดวกดี ผมอยากให้เห็นเอาลูกข่างไปวัดกันดีกว่า โอเคไหมโอเคเดี๋ยวตัดคลิปก่อน นี่ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเนี้ยไปลองทิ่มดูซิว่า อันไหนมันอันเนี้ยความเที่ยงตรงมันจะเท่าไหร่แต่ผมว่าเวลาผมเชื่อตัวที่เป็นน้ำยาทดลองมากกว่านะผมจะเชื่อมันมากกว่านะครับ เดี๋ยวดูอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ ผมอยากให้เห็นสีจังเลยอะ โคกที่หนึ่งเนี่ยจะไปทาง8 8เลยนะ เนี่ย8เลยเนี่ยครับ8โคกที่สองเนี่ยจะมาทาง7หน่อยนะครับ7อมฟ้าฟ้า โคกที่สามนี่ก็คือ8เลยนะครับ8 7 8โอเคโคกที่1 2 3 8 7 8มาดูกันนะครับเดี๋ยวไปลอง เทสกัน นะครับ เราก็ไปทิมตรงเดิม อันนี้โคกที่หนึ่งนะ ในน้ำยาได้8นะครับ นี่มันจะขึ้นเท่าไหร่ มันก็มีความชื้นอยู่นะ เดี๋ยวลองดู สำหรับโคกที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวระหว่างรอนะครับเดี๋ยวมาดูอาการต้นนี้ผมตัดใบเขาไปเห็นไหมฮะ ตัดใบเขาแล้วเขาก็แตกออกมาใหม่เลย นะครับก็พ่นแมลงไว้นะครับพ่นแมลง นะครับแล้วเดี๋ยวชุดนี้ผมจะดูแล เริ่มกลางนะครับ ใบดาบก็สมบูรณ์ดีนะครับ ใบดาบสมบูรณ์ดีอวบอิ่มดีนะครับ ผมตัดใบมันอย่างเงี้ยกระตุ้นให้มันแตกยอดไม่งั้นมันไม่แตกจริงนะมันอยู่มานานแต่นานมากเลย ไม่ยอมแตกพอตัดปุ๊บแตกพึ่มเลย นะครับเดี๋ยวก็ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ลองดูจะเป็นไง ตอนนี้ เข็มก็ตีขึ้นไป น่าจะไปเท่าไหร่ละ 5.5 นะครับ 5.5 เห็นไหมประมาณ 5.5 นะครับ รอสักนิดหนึ่งรอสักนิดหนึ่ง นะครับระหว่างนี้ชมทุเรียนไป นะครับ เดี๋ยวมาดูโคกที่สองอาการของโคกที่สองเนี่ยน่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วงมากนะครับ เนี่ย ทั้งโซนเลย ทั้งโซนเลยนะครับ อาการต้นนู้นก็ยังพอทนนะแต่ต้นนี้คือไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลย นี่ให้ดู นี่ด้านตะวันตก ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับให้น้ำปกตินะฮะให้น้ำปกติ ผมก็เลยทดลองเมื่อเช้าทำการทดลองโดยการ พ่นอาหารเสริมนะครับเป็นจุลธาตุรวมทั้งหมดเลยนะครับจุลธาตุ แล้วก็ใส่ในอัตรา overdose เลยนะครับ overdose เลยให้ใส่30 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรผมใส่ไปเลย50 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรนะครับประมาณนั้นเลยนะครับพ่นไป นะครับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่มันต้องพ่นซ้ำนะครับต้องพ่นซ้ำไปดู เครื่องวัดค่า pH กันใหม่ สักครู่สักครู่ 5.8 นะฮะเห็นไหม 5.8 เดี๋ยวนะ 5.8 แล้วไม่ไปต่อ นะครับ คนละเรื่องกันเลยนะฮะ คนละเรื่องเลย นะครับ คนละเรื่องเลยก็ พิจารณาดูเอานะครับไปโคกที่2โคกที่2 7นะครับค่า pH อยู่ที่7นะครับเดี๋ยว อยู่ตรงนี้ ที่ลงไปลึกๆนะฮะ ค่า pH ที่7นะตอนนี้7น้ำยาบอกว่า7เนี่ยระหว่างรอมาคุยกันต่อ นะครับมาเดี๋ยวพาไปดูทั้งแถวแถวนู้นบ้าง อาจจะเป็นด่างมันอาจด่างดินผมเป็นดินด่างนะเพราะว่า ตอนนี้คือน่าจะเป็นที่ลูกรังแล้วแหละ ลูกรังเป็นด่าง นะครับ เนี่ยดูสภาพดิฮะ แตกใบมาก็งองๆแงงๆอย่างเงี้ย จะได้ไปต่อสักเท่าไหร่ ก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ถ้าไปดูคลิปก่อนก็คือเปิดดินนะครับผมเปิดดินออก นะครับ ทดลองเปิดดินออกว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้ตัดหญ้าไปนะครับ สวนผมก็จะมีกล้วยเยอะหน่อยนะ มีกล้วยเยอะหน่อย นะครับเพราะว่าที่เนี่ยมันล้อมรอบไปด้วยบ้านคน นะครับทุ่งนาอยู่นู้นล้อมรอบไปด้วยบ้านคนมันจะค่อนข้างจะร้อนแล้วแห้งร้อนแห้งแห้งแล้งเหลือเกินนะต่อให้ฝนตกแต่ว่ามันก็เป็นแบบร้อนลมร้อนอ่ะเนี่ยลมพัดเนี่ยร้อนเลย นะครับ ผมก็จะปลูกกล้วยไว้เยอะๆนะครับ เรามาดูกัน เท่าไหร่แล้ว 6.4นะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่ง ยาวหน่อยนะครับคลิปนี้ยาวหน่อย นะครับเพราะว่า มันต้องรอเสียบปุ๊บมันต้องรอให้มันเข็มนิ่งสนิทก่อน นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ยังไงผมตัดให้นะฮะคลิปอะ นี่ดู ต้นใหญ่ก็ ต้องเอาเชือกดึงให้มันเป็นพุ่มนะครับไม่งั้นเขาไม่ค่อยจะแตกยอด ไม่ค่อยแตกออกด้านข้าง พูดผิดพูดถูก <laughs> อ่ะนิ่งแล้วนะครับ 6.5 นะครับน้ำยาวัดได้7นะครับ แต่ได้ 6.5 นะเข็ม ไป อีกสักต้นหนึ่ง เดี๋ยว ปั่นก่อน ทำความสะอาดด้านข้างมัน เดี๋ยวก่อนนะ สักครู่นะครับ ให้มันสะอาดสะอาดหน่อย ความชื้นนี่ ให้น้ำไปเมื่อเช้าความชื้นใช้ได้เลยนะวันเนี้ย เดี๋ยว กดไม่ลง กดไม่ลงเดี๋ยว อ่ะ ต้นนี้คือ8นะครับน้ำยาบอกว่าได้8ดูสภาพต้นนี้ ใบเล็กนะครับใบเล็กถ้าไปเติมอาหารนี่ไม่รู้ว่ามันจะเขียวหรือเปล่านะ เนี่ย เห็นไหมครับ ใบเล็กเหลือง แตกยอดออกมาก็อย่างเงี้ย เล็กๆไม่รู้ว่าขาดธาตุอาหารอะไร เนี่ยกรอบๆเหมือนใบแก้วเลย นะครับไม่สวย ฝั่งนี้ฝั่งตะวันออกนะฮะก็ อาจจะดูดีหน่อยนะครับด้านตะวันตกนี่โอ้โห ไม่ได้เลยนะครับ รอเข็มก่อน เนี่ยอย่างต้นแถวนี้ อันนี้ก็จะเป็นโคกดินลูกรัง นะครับดินลูกรังออกมาดินลูกรังล้วนเลย นะครับที่ว่าวัด pH ได้อยู่ประมาณ8นะฮะ หมายถึงว่าลูกรังล็อตนี้นะ มันเป็นล็อตเดียวกับกองที่1อ่ะเนี่ยวัดได้8ดูสภาพไปครับ เหมือนจะแทงยอดออกมาแล้วก็ยอดก็เป็นเงี้ย เนี่ยกุดเนี้ยครับ ไปไหนเลยนะครับกุดเสียแล้วนะฮะยอดนี้ เนี่ย นี่ครับ ไม่ออกนะฮะยอดไม่ออก แทงแต่ไปไหนไม่ได้นะครับแทงแต่ไปไหนไม่ได้ นะฮะ ทั้งแถวเลยนะครับยกเว้นต้นสุดท้ายนะ ยกเว้นต้นสุดท้าย เท่าไหร่แล้ว6นะครับ6รอสักแป๊บหนึ่งนะครับยังไม่นิ่งยังไม่นิ่ง เดี๋ยวสวนผมก็จะเป็นแบบนี้นะสวนผมจะเป็นแบบนี้ นะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับบ้านสวนออมสินนะครับผมก็พยายามตั้งใจทำคลิปนะครับแล้วก็ พยายามศึกษาการปลูกทุเรียนนะครับให้ปลูกให้ได้ในสภาพดินที่ มันไม่ได้เลยครับเนี่ยดูสภาพดินเดิมผมนะเป็นดินเหนียวเราแตกระแหงอย่างนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ย ดินเหนียวท้องนานะครับผมเอามาถม ทำที่เหมือนที่ปลูกบ้านนะแต่ว่าพอดีว่าก็ยังไม่ได้ปลูกไม่มีแผนว่าจะปลูกบ้านเมื่อไหร่ก็เลยขอทดลองปลูกทุเรียนดูก่อน นะครับถ้าทุเรียนรอดก็คงไม่ได้ปลูกบ้านปลูกในบ่อเอานะครับ นะฮะคือ การเป็นคนที่ชอบปลูกทดลองในการปลูกทุเรียนนะครับก็ทดลองปลูกไปประมาณ15ต้นนะประมาณมีประมาณ15โคกนะครับ แถวละ3แถวละ4นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 แถว นะฮะ ส่วนผมก็จะเป็นประมาณนี้แหละฮะก็ทดลองกันไปนะครับปีกว่าแล้ว ทดลองประมาณ2ปีแล้วฮะก็จะมีต้นใหญ่สุดก็คือต้นนี้นะครับที่มีอายุประมาณ2ปี นะครับนี่ต้นนี้ประมาณ2ปีอันอื่นก็ ต่ำลงไปนะครับ เดี๋ยวมาดู แป๊บนึงฮะ น่าจะนิ่งแล้วแหละ 6.2 นะครับอันนี้ 6.2 นะครับ ปกติน้ำยาเนี่ยเขาวัดได้8นะครับอันนี้วัดได้ 6.2 แสดงว่าอันเนี้ย น่าจะแข็งกว่าประมาณ1เลยนะครับตัวเนี้ย ก็คือค่า pH จะเป็นไปทางลบนะครับ-1นะครับเมื่อเทียบกับน้ำยาผมว่ามีค่าความถูกต้องสูงกว่า นะฮะแล้วตัวเนี้ยสมมุติว่าน้ำยาบอกว่าได้7อันเนี้ยมันได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวกลับไปย้อนดูในคลิปผมจำไม่ได้ละ6จุดเท่าไหร่นะ 6.5 ใช่ไหม มันก็จะลบอยู่ประมาณ .5 .5 .6 ประมาณนี้ นะครับสมมติว่าเราเอาคราวหน้าเนี่ยเราไปวัด นะครับเราไปวัดต้นสมมติว่าเราวัดต้นเนี้ย เราวัดแล้วมันออกมาได้7นะครับเราก็บวกไปอีก1แสดงว่า ค่าจริงก็คือประมาณ8นะครับ ก็ยังไงก็ฝากคลิป การทดสอบค่า pH ของดินที่โคกทุเรียนนะครับ ความจริงอ่ะเราจะต้องตรวจวัดก่อนที่เราจะปลูกนะครับดิน ในเมื่อมันเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่ที่ทุเรียนที่เขาอยู่ไม่ใช่พืชประจำถิ่นเราก็ควรจะวัดค่าในการ ก่อนที่จะปลูกพืชนะครับว่า ค่า pH อันไหนมันเหมาะสมกับพืชที่เราจะปลูกไหมนะครับแล้วเราก็ควรจะปรับปรุงดินก่อนนะฮะแสดงว่า ผมจะใช้พวกตระกูลพวกไดโนไมต์ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะเป็นด่างเข้าไปอีกนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้เท่านี้นะครับค่อนข้างจะยาวแล้ว ยังไงผมฝาก เพจบ้านสวนออมสินไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ